สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมา ออกจากคุยกับเพื่อนกับพี่กับแม่แล้วนะคะเข้าครัวพี่น้องเอ้ย หน้าที่แม่บ้าน แม่บ้านแม่ครัวเมียฝรั่ง รถทับห้ามตายนะคะหน้าที่ต้องสำเร็จเรียบร้อย <laughs> มาจมไปทำไปเดี๋ยวกันแล้วเนาะ วันนี้ถึงเวลาทำสปาเกตตี้อีกแล้วซอสสปาเกตตี้หมดพี่น้องเอ๋ย บอกปู่นั่งรอ วันนี้ปู่ไปโรงพยาบาลมา ทำคีโมไม่ได้นะคะร่างกายไม่แข็งแรงเนาะแกไม่สบายไข้หวัด2 อาทิตย์ละทำไม่ได้ พร้อมเชียว <laughs> ค่าเลือดต่ำนะคะแรงไม่ถึงที่จะทำคีโม เอาจริงเนาะในช่วงนี้วันนี้เหมือนสามีคุยกับยายจ๋า เรื่องปู่นะคะ อยู่ดีๆตื่นมา กลับมาจากโรงพยาบาลเพราะเมื่อเช้าเข้าไปตั้งแต่8 โมงยายจ๋ายังไม่ทันลงมา ตื่นมาเขาโวกถามว่า เมื่อคืนเธอได้ยินฉันเรียก ขอความช่วยเหลือไหมพะนะ เอ้าตอนไหนก็เลยว่า ไม่รู้เมื่อเช้านี้เขาลูกสาวเขาโทรมา ว่า ฉันกดโทรศัพท์เรียกขอความช่วยเหลือไปหาเขา เราก็เลยงงเราก็เลยถามสามี ก็เธอก็หลับนอนฟังเสียงไอเธอคิดว่าพวกฉันหลับดีเหรอ เธอรู้ไหมเธอไอทุกคืนเนี่ยฉันนอนฟังอยู่เนี่ยไม่ว่ากลางวันกลางคืน ไม่ได้พักผ่อนเหมือนกันนะเราก็พูดสามีก็พูดนะ ว่า พอเธอไอไอโอ้ยไอจริงเลยปู่แต่พอเงียบนานๆเราก็ใจหายหุ้ยทำไมเงียบนานจังพอได้ยินเสียงไอขึ้นมา เราก็ ยังอยู่อะไรประมาณเนี้ยอันนี้มานั่งเปิดใจคุยกับสามีนะ จริงๆวันนี้สามีบอกว่าที่รักฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเพราะกลางค่ำกลางคืน เธอ หมูยังแข็งอยู่เนาะ ยังละลายไม่หมดเลยเนี่ยถึงเวลาต้องทำแล้ว กลางวันดูแลกลางคืนมาเธอก็นอนไม่สนิทตัวเองก็ไอด้วยแล้วก็นอนฟังเสียงปู่ นะ <laughs> จริงๆพวกเราเนี่ยหนักนะนี่คำพูดของสามี <laughs> เราก็เลยบอกว่าเนี่ยลูกสาวเขาส่งจริงๆแล้วอ่ะเขาอยู่บ้านกันช่วงนี้ทำไมไม่มารับพ่อไปนั่งอยู่บ้านตัวเองไปพักผ่อนหรือไปอะไรพิเศษใครเขาจะเอาล่ะ ใครเขาจะเอาภาระไปหาตัวประสาน ก็เลยว่าพี่น้องมึงนี่ฉลาดเนาะว่า ยายจ๋าเลยพูดอย่างนี้หัวเราะใหญ่ แต่ตัวเองอ่ะเราเนี่ยไม่ได้อยู่ทั้งกลางวันกลางคืนนะ <laughs> พูดกันก็แย่กันอ่ะนะ <laughs> สามีบอกใครเขาจะเอาไปล่ะ แล้วเราก็มาพูดเรื่องอาหารการกินเอาเมื่อวานก่อน ยายจ๋าไลฟ์สดอยู่ไหม หรือทำวิดีโอ ที่สามีเอาถั่วมาวางเนาะ ที่บอกว่าให้เขาทำเองแต่พอเราทำวิดีโอเสร็จยายจ๋าก็ลุกขึ้นมาทำนะ ทีนี้เรามามองว่าคนแก่ผัดถั่วเนี่ยเราต้องผัดให้เปื่อย ผัดให้เปื่อย แล้วสามีอ่ะเขาร้านเขาบอกว่าเนี่ยโอเคละ พอใส่จานเสิร์ฟขึ้นไป คนป่วยบ่นแต่ก็กินนะ <laughs> ฉันไม่มีฟันนะ เพราะปกติถ้าเป็นเราทำแบบต้องใช้เวลาใจเย็นๆเนี่ย <laughs> แต่เขาก็กินนะคะ เนาะ ใช่ชีวิตนี่แหละนึกถึงเนาะสภาพแต่ละคนที่ดูแลสามีแก่นะคะสามียิ่งนอนอยู่กับเรามันยิ่งหนักนะ โอเคถ้ามีความรักนะคะนึกถึงสิ่งดีที่เขาดูแลเรามาเนาะเราทำได้ปฏิบัติได้มันก็ดีแก่เรานะคะพี่น้องคะ สำหรับยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าก็ดูปฏิบัติแต่ตอนช่วงที่สามีไม่อยู่เนาะแต่อาหารการกินเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เรื่องเก็บห้องเก็บหอ ตั้งแต่วันเสาร์มาอาทิตย์นี้สามีอยู่บ้านยายจ๋าก็ยกให้สามี เพราะว่ายายจ๋าก็คุยกับหมอตัวเองก็ เครียดเก่งก็คือสภาพเหม็น กลิ่นห้องแกเนาะก็คือหยุกยาเนาะมันก็จากสภาพเราป่วยด้วยนะ หมอก็บอกว่าเธอก็ทำใจเข้าใจ จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่เรานะคะแต่เราก็สงสารสามีเนาะ แล้วถ้าถามยายจ๋าถามสามีว่าถ้าเกิดฉันทำไม่ได้ ดูแลไม่ได้ เหมือนกับสามีก็ไม่มีข้ออ้างกับพี่น้องอ่ะเอาจริง เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอไปทำงาน แล้ว ไม่มีใครดูแลตรงนั้นเราค่อยว่ากันอีกทีในความหมายนะคะตอนวันที่ 26ไปหาหมอเนาะยายจ๋าบ่นอยู่ว่าฉันไม่อยากอยู่บ้านแล้ว ฉันหงุดหงิดอารมณ์ฉันอยากไปเจอเพื่อนถึงแม้จะเหนื่อย แต่หัวก็ยังไม่ดีหรอกนะคือรำคาญในความรู้สึกเราอยู่ในบ้านเราเบื่อ กับสภาพของคนป่วยแล้วมันไม่สดชื่นในหัวใจการเห็นเนาะ อันนี้พูดความจริงนะขอโทษนะคะเรียกว่าคนบาปก็บาปเนาะ เราความรู้สึกว่าเราทำไมต้อง ลากสังขารตื่นเช้ามาดูแลคนป่วยมันเป็นจริงๆ แต่พอมองผัวแล้วเนาะผัวก็ทดแทนดี อีกมุมหนึ่งของสามีนะคะก็ช่วยเขา ป่ะอ่ะทำป่ะ <laughs> แต่เขาอยู่เขาก็ทำเองทุกอย่างนะ <laughs> เนาะ นี่แหละชีวิตพี่น้องเอ้ยไม่มีใครไม่มีปัญหานะคะ แต่จะมีน้อยหรือมาก แต่ปัญหาพอเรามาฟังมาคุยมาคิดถึงของตัวเองแล้วเนี่ย โอ้ยวันนี้รู้ซึ้งเลยบอกว่า เราโชคดีมากมายกว่าหลายๆคนนะคะให้นึกถึงหาตรงนี้ให้เจอเนาะ เหนื่อยกายนะคะพักผ่อนก็หายอย่าให้เหนื่อยใจโดยเด็ดขาดเพราะเหนื่อยใจเนี่ยมันทำร้ายสุขภาพทำร้ายร่างกายตัวเองนะ อันนี้ยายจ๋าบอกตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะพยายามปลงพยายามดึงสิ่งที่ดี มาให้ตัวเองมีพลัง ทำแบบ หมู2 กิโล ทำไปก็จะได้ตักซอสใส่ ตู้แข็งไว้นะฮะ ทำทีน้อยไม่เป็นอ่ะ สำหรับสปาเกตตี้ แต่ถ้าลูกสาวอยู่หลานครบหมดพอดีนะ <laughs> เด็กๆกินเนาะ กินกับเติบบ้านนี้ <coughs> ทำไปคุยไปตามภาษานะคะพี่น้องคะ เนาะนี่ซอสสปาเกตตี้ รวนหมูเสร็จแล้ว หั่นยังไงให้เจอดูภาพกัน นะคะ เต็มกระทะเลย เมื่อกี้ตกใจกระทะกลมๆจริงๆเลยจะใช้กระทะอีกลูกหนึ่งเนาะ หายไปไหนนึกว่ามันเป็นขูดพื้นแบบเขาเรียกกระก้นมันเริ่มเป็นลายแล้วนึกว่าสามีเอาไปทิ้งแล้วซื้อใหม่นะ สามีบอกไม่ได้ยุ่งเลยที่ไหนยายจ๋ายกน้ำมันไปไว้หลังบ้าน ทอดไก่ให้เด็กวันไหนอะ <laughs> ลืม น้ำมันแข็งอยู่หลังบ้านพี่น้องเอ้ย มาล่อหาหันถามผัว ผงสปาเกตตี้นะฮะ <laughs> ถามผัวว่าเอากระทะฉันไปทิ้งเหรอเพราะวันนั้นเห็นเขาทักเขาจับอยู่ จับอยู่นะคะเรื่องกระทะใหม่เขาพูดอยู่ ไม่เกี่ยวเลยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยพะนะ <laughs> เนาะ นี่เราก็จะมาเคี่ยว ไม่มีวิดีโอลงช่องครัวต่างแดนเลยพี่น้องเอ๋ย เพราะยายจ๋าไม่ค่อยมีอารมณ์ ทำนะอาหารนะทำทุกวันแหละ <laughs> กำลังมันกับวิดีโอพูดนะฮะ ทีนี้ก็เคี่ยวไปนะ เอาแบบง่ายๆ ต้มเส้น พอเคี่ยวเสร็จใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าสูตรพ่อปู่สอนมาเขาบอกต้องทำอย่างนี้ เส้นจะได้ไม่ติด ลงเลยจ้า พอไหมเอ่ย ทำให้มันพอนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็ไม่กินอาหารละอาหารรอบบ่ายกินรอบเดียวจบเลย กินอะไรเหรอไส้กรอกกับข้าว <laughs> ก็เลยไม่มีวิดีโอเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวตื่นเช้าทำอาหารรอลูกหลานนะคะ เด็กๆมาก็จะกระเจียวกันหน่อยเสียงสนั่นหวั่นไหว เนาะ ชีวิตแม่บ้านเอาจริงไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนาะการดูแลครอบครัวแม่บ้านมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เอาจริงพูดเรื่องปัญหา อยู่ที่ไหนเราก็เจอปัญหาเนาะขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะคะให้ถือว่าวันนี้ เรามีโอกาสเนาะบุญวาสนาได้มาดูแลกัน แต่ว่าถ้าเจอคนที่เขาดูแลเรากลับมาบ้างยามเราเจ็บป่วยเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะคะทดแทนกันไปเราก็เต็มใจที่จะดูแล แต่ถ้าอยู่แล้วไร้ค่านะคะต้องมีสติ เอาจริงมันต้องมีสติ <laughs> ชีวิตคู่เนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะ มีผัวแก่เราก็ต้องตั้งสติอีกอย่างนะ มีผัวหนุ่มเราก็ต้องตั้งสติอีกอย่าง นะ เพื่อป้องกันตัวเองด้วยเนาะแล้วก็เขาและเราด้วยนะคะ สมัยนี้ดีอย่างเดียวไม่ได้นะ บางครั้งความดี จะชนะใจคนที่ไม่เห็นแก่ตัวยาก ยายจ๋าเห็นชัดนะคะยายจ๋าคิดว่าทุกอย่างจะลงตัวทุกอย่างจะดี อันนี้คือความจริงนะพอถึงเวลาจริงๆเราจะรู้อ๋อ เลือดมันข้นกว่าน้ำยังไงเราก็คนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ นะมันจะเป็นกันทุกคนยายจ๋าว่าเนาะ นิสัยคนไทยเราจะมีการอบอ้อมอารีอันไหนไม่หนักมากก็ช่างมันนะ แต่พอสุดจะทนขึ้นมาแล้ว เดือดปั้งนะยายจ๋าไม่ทนนะคะพี่น้องค่ะโอ้ย อันนี้ไม่ชิม เพราะอันนี้หมูปนเนื้อใช่ไหม เนี่ยหมูปนเนื้อนะคะ ทำอย่างเดียวปรุงอย่างเดียว แซ่บไม่แซ่บ <laughs> แซ่บอยู่แล้วปริมาณเดิมเท่าเดิม นะฮะ หมูปนเนื้อ ที่รัก กมเยปูฟะ เรียกฝรั่งมาชิมเผื่อจะได้เติมอะไรแต่ไม่ยากเนาะสปาเกตตี้ซอสพูดถึงไม่พอเขาก็เติมได้นะฮะ ยากก็ทำกินเอง จะยากไม่ได้นะคะบ้านนี้เมียไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ทำให้กินแล้วต้องกินกินไม่ได้ต้องหากินเอง <laughs> เลี้ยงแบบโหดๆนะเลี้ยงด้วยนักแข้ง <laughs> นะขำๆนะคะพี่น้องค่ะ เหนื่อยท้อกลางคืนมาก็ไอ นอนไม่อิ่มพี่จ๋า ไม่ค่อยสดชื่น นะคะ นี่อาหารเราก็เสร็จแล้วขอบคุณทุกกำลังใจครับยายปูฟะ ปูฟะ ชิมหน่อยสิอร่อยไหมไม่อร่อยไม่ต้องกิน นะพี่กลม นี่ไงช้อนนะ เอาใหม่ไปเรื่อยอยู่อะ ไม่ล้างจานให้เมีย <laughs> เสีย เพราะมาม่าไม่ชิมยูรู้นะเพราะมันเป็นรุ่นมิก Wat is dat? En genoeg zout. Kruiden. เครื่องเทศ ซอส
Ik mag nog wel meer spaghetti kruiden.
เห็นไหมโอเคอันซอสโอเค
Ja,
แต่ตัวนี้พูดถึงเวลากินเขาก็เติมได้
ja, oké.
Tomato sauce ik na nog een pot is goed เนี่ย Ik vind kan ook nog een
Zo.
น่าจะซอสมาใส่อีกสักกระปุกหนึ่งซอสมะเขือเทศอ่ะเพราะว่ามันยังข้นมาก
Waarom ook?
ยะ
Ja, het is wel
ไปเอามาก่อนดิยังจะมาเก็บอีก
Waarom allemaal?
อย่าบ่งเอสหาเหรอในกนารู้เด้ออะไรคลา มาเก็บกระป๋องที่ยายจ๋าเทไปทิ้งด้วย เบิง
Wat opruimen, hè?
<laughs> Ja, dat is goed เขาบอกก็ต้องเก็บด้วยไม่ใช่หรอ ให้ไปเอามาก่อนก็ไม่นะคะ พลังบ้านนี้ต่อปากต่อคำเป็นแล้ว นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะงานยายจ๋าแต่ทีนี้ลูกชายไม่กินสปาเกตตี้ซอสนะคะ ลูกชายก็จะต้องมาทอด เบอร์เกอร์ อันนี้ให้ชิ้นหนึ่งเนาะก็จะโรยเกลือแล้วก็ใส่ เนยเนาะผัดของเขาต่างหาก กินกับสปาเกตตี้ตั้งแต่เด็ก ฝรั่งน้อยเนี่ยกินทุกอย่างสมัยเด็กโตขึ้นมาไม่เอาผักนะฮะแต่ว่ามะเขือเทศซอสมะเขือเทศเนี่ยมะเขือเทศ <laughs> ไม่เอาเลยบ่กินเลยนะคะ ยิ่งโตก็ยังไม่เอาเนาะ โอเคนะคะพี่น้องขาคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันในครัวทำอาหารให้ฝรั่งกิน นะคะ อาหารเสร็จ เรียบร้อยเสร็จงานวันนี้ก็จบ นะคะกับ หน้าที่ของคนเป็นเมียเนาะหน้าที่ของยายจ๋านะกินก็ตักใครตักมัน
Welke wil je? Deze, deze of deze?
เดซะ ไม่เอามาซะโอ้โหสามสูตรสามเตสเลย
Oké.
วิญญาดีซะเอาไม่ได้แล้วมาเปิดแล้ว
Ja, dat opgedaan.
<coughs> เนี่ย <coughs> ขอโทษขออภัยอันนี้แบบ อันนี้มี บาซิลิกุมด้วยนะคะ โอเค
Beetje, hè?
ยา
Dat is verschillen.
ซอสมะเขือเทศแต่ว่ามีใบ กะเพราฝรั่งเนาะโหระพาฝรั่งมาด้วยกลิ่นเขาก็จะหอมขึ้น นี่มาดูกันใกล้ๆเต็มเลย ทีนี้ อ้าว เคี่ยวให้ขึ้นนะก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวได้ยัง เนาะมาดูหน้าตากันใกล้ๆนี่เราก็จะมาเคี่ยวซอสกัน ให้จนขึ้นเป็นมันมะเขือเทศเนาะไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ เส้นก็ใกล้จะได้แล้ว พอเสร็จเส้นก็จะทอดเบอร์เกอร์ให้ลูกชาย ก็เรียบร้อยค่ะวันนี้อาหารทำเสร็จคาหม้อแล้วก็บริการตัวเองนะคะคุณฝรั่งเนาะสามี แล้วก็บริการพ่อเขาเองเนอะ แค่นี้ค่ะจบไปอีกวันหน้าที่ เมียฝรั่งพี่น้องเอ้ยแม่หน้าที่แม่บ้าน